ค่ะ อันนี้คือได้เวลาเริ่มต้นชีวิตใหม่กับคู่แท้แล้วอะค่ะ สำหรับคนที่มาเจอคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าไพ่จะบอกรายละเอียดอะไรเกี่ยวกับคู่แท้ของคุณบ้างค่ะ เพราะว่าตอนนี้พลังงานของคุณพร้อมที่จะ ได้ใช้ชีวิตหรือว่าได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ๆกับคู่แท้ของคุณแล้วนะคะ เนี่ย Four Cup ก่อนหน้านี้ความรักของคุณอะ เหมือนเป็นความรักที่แบบเหมือนแบบมีทางเลือกอะไรเงี้ย อืม เนี่ยกว่าที่คุณจะแบบว่าเยียวยาตัวเองแล้วกลับมารักตัวเองได้น่ะ เอาความรักทั้งหมด ที่คุณเคยให้เขาอะกลับมารักตัวเองอะไรเงี้ย อืม เพราะฉะนั้นตัวคุณนะคะ คือคนที่ดึงดูดคู่แท้ของคุณเข้ามาเนาะเนี่ย แล้วมันเป็นความรักที่ทำให้คุณรู้สึกอึดอัด เพราะมัน มันไม่ได้รับมันไม่ได้รับความชัดเจนอะไรเงี้ยค่ะ อืม เนาะ เนี่ย อืม มันทำให้ความรู้สึกรู้สึกว่ามัน คือเป้าหมายในในในการใช้ชีวิตหรือว่าของการคบกันมันไม่ตรงกันนะคะ มันก็เลยทำให้แบบว่า เกิดปัญหากันมีเรื่องให้ทะเลาะกันตลอด เพราะว่าแบบ เหมือน คนที่คบกันน่ะ เป็นคู่กันก็ควรจะแบบ เหมือนมีแค่สองคนเนาะพอมีตัวเลือกอะไรเข้ามา มันไม่มีทางที่เราจะทำให้เรารู้สึก ดีหรือว่าแบบ อืม มันรู้สึก นี่คือคู่ของเราอะไรเงี้ย อืม ถึงคบไปกันต่อเราก็ไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะ เนี่ย เดี๋ยวเรามาดูว่าเราคู่แท้ของคุณลักษณะเขาจะเป็นยังไงนะคะ Six of Pentacles เนี่ย เขาอะจะมาให้ความสำคัญกับคุณนะ เขาจะมาให้คุณค่าให้คุณค่ากับคุณน่ะ ทำให้คุณได้รู้ว่าคุณแบบคุณมีความสำคัญแล้วคุณมีค่านะ คุณค่ามากพอที่เขาจะรักนะคะ เนี่ย เขาเป็นคนไกลนะคะ เนี่ย เดินมาแต่ไกลเลยอะ อืม The World นี่ไง อ้าว ชัดเข้าไปอีก เป็นคนไกลจริงๆค่ะเนี่ย อยู่ไกลจากคุณน่ะ เนี่ย เป็นต่างชาติได้เนาะ เพราะว่าเป็น The World น่ะ อืม Seven of Swords เนี่ย คุณไม่ต้องกลัวว่าเขาจะแบบมีอะไรเขาจะปกปิดหรืออะไรคุณนะเขาจะเป็นคนที่ชัดเจนมากนะแบบ ชัดเจนอะอืมคบคุณแบบชัดเจนไม่ปกปิดอะไรอะไรเงี้ย อืม แบบคบได้อย่างสบายใจนะวอนแล้วก็เขาจะทุ่มเทแบบในความสัมพันธ์นี้น่ะ อืม คอยเอาอกเอาใจคือบอกว่าดีกับคุณทุกอย่างเลยน่ะ นี่ไง judgment เนี่ย เขาคือคนที่แบบจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณน่ะ แล้วเจอกันครั้งแรกหรือว่าคุยกันครั้งแรกเขาก็ถูกชะตาคุณเลยน่ะ อืมเขาก็ชอบคุณเลยอะ เออ คุณคือสเปคของเขาอะไรเงี้ย โดยที่แบบคุณไม่ต้องพยายามเลยนะคุณมีตัวของตัวเองเขาก็ชอบคุณแล้วอะ อืม เนี่ยอุ้ยพอดูพลังงานคุณสิ Empress อะ เนี่ย เนี่ย justice นี่ไง เนี่ยไพ่ออกมายืนยันแล้วว่าที่ทายไปอ่ะถูกต้องเลยเนี่ย เขาเป็นคู่ของคุณจริงๆ เนี่ย คุณเป็นคนไกลนะ แล้วเขาจะแบบเขาจะทุ่มเทความรักให้กับคุณมากเลยอ่ะ แบบดีอ่ะ ดีมากเลยแบบใครที่มาเจอคลิปนี้ก็รับพลังงานหน้าไพ่ไปนะคะ เพราะว่าอืมอยากให้ทุกคนเจอความรักที่ดีๆแบบนี้เนาะที่แบบดีต่อใจแบบแคร์ความรู้สึกเราอะไรเงี้ย อืม เป็นความรักให้กันและกัน เป็นความสบายใจให้กันและกันอะไรเงี้ยค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ